แนวนี้ก็เก็บม่วนแหละ
อุ้ยเสียงโหลด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับบีมในช่องบีมทัศสุดาอีกแล้วนะคะ วันนี้บีมจะพาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน เก็บสตรอเบอรี่อีกแล้วค่ะ นี่ลูกแบบนี้นะคะ แยก3ไซส์เหมือนเดิมค่ะ นี่ มีพี่ๆคอมเมนต์บอกว่าให้บีมลงคลิปบ่อยๆหน่อยนะคะ บีมก็จะพยายามลงคลิปนะทุกคน นี่เห็นไหม บีมก็จะพยายามลงคลิป <laughs> บีมก็จะพยายามลงคลิปนะคะ แบบถี่ๆให้เลยเนาะ อยากดูก็จะลงคลิปให้ดูเยอะๆนะคะ หวังว่าจะไม่เบื่อกันนะคะ เสียงรถทำไมเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมสตรอเบอรี่ มันใกล้จะหมดแล้วล่ะทุกคน ตอนนี้เดือนมีนาแล้ว อีกหน่อยสตรอเบอรี่ก็จะหมดแล้วก็จะไม่ได้ดูคลิปเก็บแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะถ่ายลงเยอะๆดีกว่า ให้ทุกคนได้ดูในช่วงที่ยังดูได้ อะไรวะ นี่นะคะ ซื้อขากล้องมาใหม่ด้วยนะทุกคน มุมจะสวยกว่าเดิมนะคะ ต่อไปนี้ จะตัวจะหมดแล้วค่อยมีขาตั้งกล้องเท่ๆกับเขา มันจะหมดแล้วแหละทุกคนสตรอเบอรี่ ก็เหลือลูกเล็กๆนะคะ นี่ ลูกใหญ่หมดแล้วแหละ นี่นะคะ เห็นไหม ไม่ค่อยสวยแล้วทุกคน เห็นไหม มุมกล้องเราเป๊ะไหม มุมกล้องเราเป๊ะไหม เราได้ขากล้องมาใหม่นะนี่ ยืดหดได้ด้วยนะ มีหลายมุมนะ มีอะไรให้เล่นอีกแล้ว นี่นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่คอมเมนต์คุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย มีความสุขมากๆ เวลามีคนคอมเมนต์ มาคุยกันนะคะ นี่ คอมเมนต์ถามไถ่บางคนก็แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกไม่สวยแบบนี้เราก็จะทิ้งแยมนะคะ ทุกคนเห็นไหม แบบนี้เราก็จะทิ้งแยมนะคะ เราจะไม่เอานะคะ ทุกคน กล้องจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถมันขยับตลอดเวลาเนาะ กล้องมันก็จะตึกๆรักๆหน่อยนะ ขากล้องเท่านิ้วก้อยนี่ทุกคน มันก็จะอ่อนไหวง่ายหน่อยนะ บีมอยากได้อันเล็กๆ ถ้าเอาอันใหญ่มามันจะพกพายาก นี่ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่ง เสียงเครื่องบินนั่นน่ะทุกคน นี่อันนี้ลูกใหญ่อยู่ ใหญ่สุดก็จะประมาณนี้แหละ ช่วงนี้มันหมดแล้ว นี่นะคะ เราก็เก็บ ลูกไหนไม่สวยเราก็เก็บขายแยมเอานะ นี่เห็นไหม อีกหน่อยก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บสตอแล้วทุกคน วันอีกเดือนสองเดือนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บสตอแล้วแหละ เพราะว่ามันจะเบิดยามมันแล้ว เบิดยามเก็บแล้วนะต่อไปนี้นะ ได้ดูในช่วงนี้แหละทุกคน นี่อันนี้ไหลมัน คนที่สงสัยว่าไหลมันคืออะไร ไหลมันคืออย่างนี้นะ อันนี้แหละที่เขาต่อแล้วก็เอาไปปลูกนะ ตาก็จะหยีๆหน่อยนะทุกคน แดดมันแห้งนะ แดดแรงมากเลยวันนี้นะ ตากเนื้อไว้ คงจะแห้งวันนี้แหละ เพราะว่า แดดอลังการมาก มีคนบอกว่า ถ่ายคลิปลงนานๆหน่อย สักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี เพราะว่าชอบดูขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ บีมจะพยายามนะ บางที บีมกลัวมันน่าเบื่อก็เลยพยายามลงคลิปสั้นๆ เดี๋ยวจะลงคลิปยาวๆให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะทุกคน นี่อันนี้มันเน่านะนี่ เป็นแบบนี้เยอะค่ะปีนี้ ไม่ใช่ลูกพับนะนี่ทุกคน มันคือสตรอเบอรี่มันติดเชื้อ เป็นเยอะค่ะปีนี้เป็นเยอะมาก สตรอเบอรี่ตายเยอะ สวยมากเลยลูกนี้ อีกหน่อยเดี๋ยวโทรศัพท์ก็จะดับแน่ๆเลยอากาศร้อน ลมเย็นมา เห็นไหมมันจะมีตะข่ายนะเห็นไหม นี่ ลมจะเข้าแค่นี้แหละทุกคน นอกนั้นก็จะเป็นผ้ายางคลุมหมดเลย
บ่เคยไป แต่อยู่บ้านก็สิไปช่วยงานเพิ่นอยู่ ไปหาเฮ็ดหยังช่วยเพิ่นอยู่ดอก
นี่อันนี้ไหลมันเห็นไหม นี่นะคะ อันที่เขาเอาไปปลูกเอาแม่พันธุ์มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่
ผัวเมียไหม
เห็นไหม เขาเอาไหลไปปักนะคะ มันจะมีรากออกมาตรงนี้นะทุกคน นี่ วิธีต่อเอาต้นสตอนะคะ เขาไม่ได้เอาเม็ดมันไปปลูกนะทุกคน เอาไหลมันนะคะ อะไรเหรอ
ได้ปะสีคือฟังนี่คือตัวสีฟังนี่คือตก
อ๋อ
อวสาน
นี่นะคะทุกคน จะพาทุกคนมาชิมสตรอเบอรี่นะคะ ที่จริงไม่ค่อยสบายนะไม่ค่อยอยากกิน แต่อันนี้จะพามากิน นี่ อันนี้
เอาตามมาตั้งหลังเอาผี
สี
ทายนะ
แดงเข้มเลยนะคะ
ศึกษาก่อนจะคอยมาทายตั้งหลังเอาผี
หวานมากค่ะทุกคน